Hello yo what's up ครับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Lucky Camel เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับเกม Free Fire โดยวันนี้เนี่ยพี่เพิ่มจะทำการซื้อของทั้งหมดในเกมเว้ย ก็คือตอนนี้พี่เพิ่มมีเพชรประมาณเกือบ 100,000 เพชรนะครับผมเดี๋ยวน้องก็ต้องมาดูนะว่าพี่เพิ่มจะซื้ออะไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปซื้อของกันเนี่ยพี่มีกิจกรรมดีๆมาบอกครับนั่นก็คือกิจกรรม top up เพียงแค่น้องเติมเพชรครบ499เพชรเนี่ยก็จะได้รับไปเลยท่าทางหมัดเพลิงสถานโลกัน กิจกรรมนี้มีเวลาแค่3วันนะครับมีตั้งแต่วันที่20พฤษภาคมถึงวันที่23พฤษภาคมเท่านั้น มาครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้เพชรกันเลยจังวันนี้เพิ่งจะทำการซื้อตู้นี้นะครับผมทุกคนเป็นตู้8ทีการันตีนะครับจะมีท่าทางใหม่เว้ยเชโด มันจะทำการแบบว่าหยิบโล่ขึ้นมานะครับผม นึกว่ากัปตันอเมริกา แล้วก็มีชุดครับผมทุกคนเป็นชุดที่เข้ามาใหม่เลยนะครับเชโด รู้สึกว่าชุดนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับท่าทางอันเมื่อกี้เลยนะครับผมมาจังวันนี้ก็ทำการซื้อเลยครับไม่พูดเยอะเจ็บคอ แต่ว่าก็ขอลุ้นหน่อยนิดนึงนะว่าเราจะออกแบบว่าของดีๆออกง่ายหรือเปล่า จังวันนี้ก็ไปแล้วครับ1เพชร จ่ายไป19เพชรน้องชาย ยาวๆครับผมวันนี้ช้อปปิ้งมันเพลินนะครับเหมาหมดเกม Free Fire เลยอ่ะ โอ้โหได้กางเกงเฮ้ย กางเกงตัวอะไรวะ โอ้โหชุดอะไรไม่รู้ว่าผม เฮ้ยทำไมตู้นี้มันถูกจังวะทุกคน โอ้โหรู้สึกว่าตู้นี้ไม่แพงเลยนะครับ8ทีการันตีน้อง โอเค เฮ้ย ดูจากทรงแล้วเนี่ยเหมานะครับผม แต่พี่เพิ่มก็มาเหมาอยู่แล้วครับทำไม ได้แล้วครับผม ถ้าถือโล่สุดเท่โอ้โหดู ยกขึ้นมาแล้วก็ ชาร์จพลัง อันสุดท้าย799ครับผมนี่ชุดนี้เลยเชโด กิจกรรมตู้8ทีการันตีนี้ก็มีตั้งแต่วันที่20พฤษภาคมถึงวันที่26พฤษภาคมเท่านั้นนะ ไปกันต่อครับผมทุกคนเดี๋ยวเพื่อนจะขออนุญาตดูแต่ของที่มันเข้ามาใหม่ก่อนนะครับผมนี่เลยกล่อง Back to School นะครับผมแฟชั่นผู้พิทักษ์หลงทางนะครับกิจกรรมนี้ก็มีตั้งแต่วันที่19พฤษภาคมถึงวันที่28พฤษภาคม จัดกันต่อครับผมที่ตู้ที่3นะครับร้านค้าโมโคนะเชโด ลูกซองไฟครับผมทุกคน stat นี่ระยะบวก2นะครับยิงไกลจัดเลยนะจ้างวันนี้ก็พี่ก็จะซื้อไปเลยครับผมนะพี่ยังไม่มีนะครับ
Okay.
ส่วนตู้ที่2มันก็จะให้เลือกเป็นไอเทมปืน Uzi นะครับผม แล้วก็กระเป๋าพี่ว่าพี่เอา Uzi ดีกว่าไป เลยน้องชายเอา2อันนี้ครับผมมา ช้อปปิ้งกันรัวๆครับผม เรามาทำคอนเทนต์แบบว่าเหมาตู้นะ เหมาไอเทมทุกอย่างครับผมจังไงจังหวะนี้โอ้โหสกาเอามาเพื่อ พี่ขอซองเนาะพี่ขอซองAW ตัวนี้ยังไงตึงหรือเปล่า AM8 โอ้โห ไปอีกครับผม โอ้ย เหมาเลยว่ะ โอ้โหเหมาครับผมทุกคน UC นะครับผม skin นี้ไม่รู้ดีหรือเปล่านะครับน้องๆคนไหนมีก็บอกพี่ทีจัดไปที่นี่เลย ลูกซองไฟนะครับผมลูกซองชาร์จใหม่ล่าสุด เดี๋ยวเราไปลุยตู้ต่อไปครับผมทุกคนตู้นี้เลย Diamond Royale นะครับแต่ประเด็นคือพี่เพิ่มมีบัตร Diamond อยู่ประมาณ 4,400 ใบเฮ้ย โอ้ ใช้ยันลูกบัวยังไม่หมดเลยเนี่ย จ้างวันนี้กับไปเลยครับผมทุกคนทีละ10 ใบ ชุดนี้พี่เพิ่มก็ยังไม่มีนะครับ ลุ้นหน่อยน้อง ขอลุ้นสีทองหน่อยทุกคน โอ้โหสีม่วงครับผมเฮ้ยอะไรวะสีม่วง อู้ สีม่วงก็ออกเลย20 ใบเท่านั้น มาแน่นอนครับผมวันนี้พี่เพิ่มมาแน่นอนระดับถัดไปก็จะเป็นตู้เวสปอนรอยัลนะครับผมบัตรม่วงพี่เพิ่มก็มีประมาณ 4,000 ใบอ่ะ ในดีตู้นี้มีอะไรน่าสนใจนะครับ เป็นปืนฟาร์มาร์ลายไฟป่ะทุกคน น่าจะคุ้มอยู่ตู้นี้น่าจะคุ้มอยู่จัดไปทีละ10 ใบเหมือนเดิมสีทอง หุยมีสีทองทุกคน มีสีทองก็ลุ้นหน่อย มีสีทองครับผม ได้ของดีอ้าว แม่ง สีทองคือ AW ไปกันต่อทุกคน Weapon Royale ไม่ต้องลุ้นและกดรัวๆเลยดีกว่านะครับ ขอเป็นโทเค็นก็ได้จะได้เอาไปแลกหน้ากิจกรรม จ้างวันนี้ก็ สีทองอีกแล้วดู ปุ๊บอุ๊ยสุดยอดไปเลยชวิงเอา ได้ระเบิดครับผมทุกคน แต่ก็จัดว่าสวยเลยเนี่ยระเบิดเนี่ย แล้วก็ได้เป็น skin ฟาร์มาถาวรด้วยครับผมทุกคนโอ้โห Weapon Royale รอบนี้คุ้มจัดนะครับ ได้ของเยอะเลย จ้างมันอีกครับไปต่อไอ้น้อง ดู เป้าหมายเราคือฟาร์มานะครับผมมีสีทองต้องมีลุ้น มีสีทองต้องมีลุ้นยังไงยังวะนี่ ไม่ได้ลุ้นเลยรู้สึกว่าเราจะหมุนไปประมาณ100ใบแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรมันตัน150ใช่ปะ เลข lucky มันตัน150ครับผมสีทองมาแล้ว AW อีกเช่นเคยไปต่อ โอ้โหสุดยอดไปเลยนี่แหละที่รอ ได้ระเบิดอีกแล้วทุกคน โอ้โห ทำไมระเบิดมันออกง่ายอย่างวะ พี่เพิ่มจะเอาฟ้ามาเลยน้องสีทองมาอีก ฟิงเอ้ยเอ้ย โอ้โหไปต่อครับผม มันต้องได้สิวะฟาร์มาส เอ็งเหนียวหรอเอ็งเหนียวหรอฟาร์มาสมาเลย ได้โทเค็นครับผมทุกคน จากนั้นเราก็เอาโทเค็นที่ได้มาแลกที่กิจกรรมนี้ครับผมทุกคนพี่เพิ่มรู้สึกว่าพี่เพิ่มน่าจะมีฟาร์มาสไฟแล้วนะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยพี่ขอแลกเป็นAK แล้วกันทุกคนนะ
Okay.
AK ฮาโลวีนนะครับผมสวยดีจัดป้าย ตู้ต่อไปครับผมแน่นอนเป็นชุด EVO ใหม่ล่าสุดนะครับก็ต้องบอกเลยว่าโคตรจะเท่เลยนะ มันเหมือนกับเหมือนจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยนะครับผม แล้วน้องๆดูตอนนี้นะครับพี่เพิ่มไม่มีหินไม่มีพิมพ์เขียวเลยนะเว้ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูนะผมว่าพี่เพิ่มจะหมดเพชรกับตู้นี้ไปเท่าไหร่จัดไปเลยครับน้องครั้งละ270เพชรนะครับหมุนทีละ5ไปเลยรัวๆไปเลยไป รัวๆไปเลยครับผมจ้างวันนี้สุดยอดไปเลยพิมพ์ออกครับผม แล้วก็ได้หินมาอีก1ลูกจัดไปเลยน้องรัวๆไปเลยน้องมา พี่จะเอาเป็น EVO สูงสุดเลยนะครับผมสวย เราต้องการพิมพ์3อันครับผมนะแล้วก็หิน7รู้สึกว่าโอ้โหรู้สึกว่าพิมพ์จะออกง่ายเหลือเกิน ให้ตายเถอะซาร่าโอ้โหออกอีกหนึ่งอะไรเอ่ย โอ้โหทุกคน พิมพ์ได้4แล้วครับผมเชโด เราจะเอาพิมพ์แค่3นะครับแต่ว่าได้พิมพ์มา4ไม่เป็นไรขอหินครับผม หินมาอีกหนึ่งสวยหิน งานงอกแล้วทุกคน แย่ละ พิมพ์ออกง่ายเกิน ได้หินมา3ครับผมแล้วก็ขออนุญาตเบิกทางขวาอีกหนึ่งสวย จัดไปน้องไป ขาดหินอีกประมาณ3ลูกครับผม แต่ EVO เนี่ยพี่บอกเลยว่าถ้าน้องอยากได้ชุดสูงสุดอะ น่าจะต้องเตรียมประมาณ 7,000 เพชรครับผมนะ ดูดิได้พิมพ์อีกแล้วไอ้ตายเถอะขอหินหน่อย มาอีกหนึ่งครับผมขาดอีก2รัวๆไปเลยน้อง เน้นผ่านเพชรเน้นผ่านเพชรคลิปวันนี้เน้นเผาเพชรได้มาอีกหนึ่ง ขาดหินอีกลูกหนึ่งครับผม อีกลูกเดียวน้องโอ้โหแม่งพิมพ์7ให้ตายเถอะ สวยครับผมได้หินมาอีกหนึ่งลูก ตอนนี้ก็หมดเพชรไปประมาณ 12,000 เพชรแล้วนะครับผมทุกคน แต่ก็แลกมาด้วยชุดที่โคตรจะเท่นะครับ เชโด คือต้องบอกเลยว่าชุด EVO รอบนี้นี่เอฟเฟกต์เยอะจัดนะครับผมนะ ฟินิกซิลครับผมตัวนี้จัดไปเลยน้อง ของมันต้องมีอะครับโอ้โหดู โคตรสวยอะ ทำไมวันนี้พี่เพิ่มดวงดีอย่างเลยวะทุกคนโอ้โหแสดงว่าถ้าพี่เพิ่มซื้ออะไรเนี่ยมันจะต้องออกง่ายแน่ๆครับผมนะ ใช้เพชรไปก็เยอะนะทุกคนแต่รู้สึกว่าเราจะหมดไปแค่ประมาณ 15,000 เพชรเท่านั้นนะโอ้โห นี่พี่ว่าพี่ซื้อเยอะแล้วนะครับผมแต่เพชรมันลดไม่เยอะมากนะ จ้างวันนี้ก็ คงจะต้องหาสุ่มปืนเหมือนเดิมครับผมนะปืนที่เรายังไม่มีนะครับ นี่เลยกอซ่าครับผมเป็นเป้าหมายของเราจ้างวันนี้กระสูตรเดิมครับผมทุกคน30กล่องนะครับเทคนิคพี่เพิ่มออกแน่นอนไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ30กล่องต้องออก อุ๊ย เมื่อกี้เหมือนจะได้อันนี้ถาวรนะครับผมได้เป็นAC80 ถาวรครับผมได้อยู่ แต่ขอกอซ่าเลยวะ กอซ่าพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแต่ว่ามีไว้ก็ดีอุ่นใจนะครับอุ๊ยยังไงจังหวะนี้อีก30กล่อง โอ้โหแม่งเอ้ย ตึงอยู่ตึงอยู่กอซ่ากระบอกนี้ตึงอยู่ ไปครับผม90 กล่องอะนะ นี่แหละน้องๆเราจะมาเสียเพชรกันหนักๆก็ตรงนี้แหละครับก็คือปืนนั่นเองนะ เอ้ยโอ้โหโคตรตึงอ่ะดูดิ โอ้โหเท่าไหร่วะ เอ็งคิดเหรอว่าพี่จะยอมฮะ พี่อะเป็นบ้าไปแล้วตอนนี้พี่ต้องการที่จะมีของทุกอย่างในเกม Free Fire เว้ย150 กล่องครับผม เริ่มจุกแล้วเริ่มหนาวเริ่มหนาวแล้ว โอ้โหเฮ้ย แม่งบอกว่าอยากใช้เพชร GM จัดให้เลย มาครับผมต้องออกละ108โอ้โห แม่180 กล่องครับผมทุกคนให้ตายเถอะสำหรับ skin กอซ่ากระบอกนี้ เดี๋ยวเรามาจัดกันอีกสักกระบอกครับผมทุกคนนี่เลย M4 กะโหลกไฟนะครับผม พี่มีคำถามครับผมถ้าเป็นน้องๆเนี่ยน้องๆอยากซื้อปืนอะไรครับ คอมเมนต์บอกพี่ทีมาเลย30 กล่องเหมือนเดิมครับผมสูตรพระบิดาอุ้ย30 กล่องเป็นไง ผมบอกคุณแล้วแค่30 กล่องเท่านั้นแหละ ถ้าไหนไม่ได้ก็แสดงว่ากดสูตรไม่ติดนะครับผม ถ้ากดติดมันก็จะเป็นแบบนี้แหละน้องๆส่วนวันนี้พี่เพิ่มคิดว่าพี่ใช้เพชรไปประมาณเกือบ 40,000 เพชรอ่ะ ไม่ถึงดิประมาณเกือบ 30,000 เพชรอ่ะพี่เพิ่มคิดว่าพี่เพิ่มใช้ไปเยอะมากนะครับผม มาเอาทุกคนเดี๋ยวพี่เพิ่มคิดว่าเรามาลองเล่นโซนดูหน่อยนะครับโอ้โหน้องๆสังเกตที่ตัวพี่ โอ้โหมีออร่าแบบว่าพลังไฟเพลิงนรกอะรอบตัวพี่เลยตอนเนี้ย โคตรตึงนะครับผม โอ้โหชุดนี้มันต้องแต่งแบบนี้ครับไอ้น้องนี่เลยขอท่าใหม่ละกัน หยิบโล่ขึ้นมาฉายแสงฟิง ไม่มีใครสนใจเลยครับผม ลองกดท่าใหม่ครับทุกคนท่าไฟเพลิงนรก ทุบพื้นแล้วก็เตะไฟโอ้โห โคตรเท่ จังวันนี้ก็ทำการปักธงกันแล้วกันทุกคนนะ เพื่อความหล่อเท่ เป็นไง เท่เลย เกลทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะผมถ้าน้องอยากให้มี EP 3เนี่ยก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยเดี๋ยวพี่จะมาทำให้ดูนะครับแต่ขออนุญาตเก็บตังค์เติมเพชรก่อนนะ ฝากกด Subscribe และแชร์พี่เพิ่มด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอบคุณครับ